ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ ในโลกยุคปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าโลกของเราในยุคนี้มันมีความแข่งแย่งชิงดีกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ และโลกก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายระหว่างชาติมหาอำนาจนั้น นั่นก็คือจีนและสหรัฐอเมริกาใช่ไหมล่ะครับ ที่ทั้งสองชาติมหาอำนาจนี้นั้นก็ได้เปิดศึกทำสงครามกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ สงครามในที่นี้ที่ไม่ใช่สงครามการรบพุ่งนะครับ หรืออาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันนี้ผมก็ไม่ทราบเพื่อแย่งกันเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนากองทัพพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ล้ำสมัยมาแข่งกัน ทั้งสงครามน้ำลายที่ถมถุยใส่กันไปมา มีการมาเตะตัดขากันทางธุรกิจกันบ้าง และเรื่องที่สำคัญที่รุนแรงไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย นั่นก็คือสงครามทางเศรษฐกิจนั่นเองแหละครับที่ส่อแววร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับ แล้วประเทศไทยเรานั้นในท่ามกลางการแข่งขันที่เข้มข้นของพี่ใหญ่ทั้งสองชาติ ไทยเราก็ได้มีการมาวางตัวเป็นกลางเป็นอย่างดีครับที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไป ไทยเราเป็นมิตรที่ดีเสมอครับไม่ว่ากับใคร ซึ่งไทยเราเก่งเป็นอย่างมากเลยนะครับในการพลิกสถานการณ์จากที่เลวร้ายแบบสุดๆเราก็เจรจาผ่านมาได้เสมอครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์ก็ได้ยืนยันชัดเจนอยู่แล้วว่าไทยนั้นไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกเลย และก็ไม่เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ต่อสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วย ซึ่งในคลิปต่างๆเหล่านี้นะครับผมก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้ว เผื่อท่านใดสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับว่าทำไมเราถึงผ่านมาได้ในทุกสถานการณ์ แต่ในขณะที่ทั้งโลกในเวลานั้นก็คือในเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับต่างก็เห็นว่าไทยไม่รอดแน่ๆ เพราะไทยเข้ากับทางญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นฝ่ายอักษะที่แพ้สงครามนั่นเองครับ แต่ไทยเราก็เอาตัวรอดมาได้เช่นกันในทุกสถานการณ์ นั่นก็แสดงว่าไทยเรามีดีกว่าที่ใครในโลกรู้นั่นเองครับ และประเทศไทยนั้นอาจจะเป็นหมุดหมายที่สำคัญในการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์ของชาติมหาอำนาจโลกทั้งสองขั้วอีกด้วย เมื่อสองมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกากับจีนที่ต้องการลดข้อขัดแย้งกันลง และกำลังเดินหน้าเพื่อสร้างสัมพันธไมตรีกันใหม่อย่างจริงจัง แต่นั่นก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อแม้ที่ว่าจะต้องมีการเจรจาในประเทศไทยที่มีการวางตัวเป็นกลางที่สุดเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นบทความที่อาจารย์เดชานฤนาถท่านเขียนเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว ซึ่งผมจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ มหาอำนาจจีนกับสหรัฐอเมริกาเพิ่งสูญเสียความเชื่อมั่นและความศรัทธาต่อสมาคมหลายหน่วยงานของโลกอีกด้วยครับ และล่าสุด มหาอำนาจอย่างจีนที่เตรียมทุ่มทุนเพื่อจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล นานาชาติ ซึ่งก็เป็นสนามสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เป็นรอบชิงชนะเลิศ แต่สุดท้ายแล้ว วี เอ็น แอล เองก็เลือกประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพแทน จนทำให้จีนเสียหน้าไม่น้อยเช่นกัน และนอกจาก วี เอ็น แอล แล้วนะครับ ก็ยังมีสหพันธ์กีฬาวอลเลย์บอลนานาชาติ ที่ร่วมโหวตให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพสนามสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศด้วย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเองที่เคยยื่นเรื่องขอเป็นเจ้าภาพมาก่อน แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจเลย คำถามก็คือ ทำไมหลายๆสหพันธ์กีฬาในทั่วโลก ถึงได้พุ่งเป้าอยากจะมาจัดการแข่งขันกีฬานานาชาติในประเทศไทยกันหมดล่ะครับ คำตอบก็คือ ประเทศไทยในปัจจุบันนั้น ก็เปรียบเป็นดังเสมือนบ้านหลังที่สองของคนทุกประเทศในทั่วโลกนั่นเองล่ะครับ ก็เพราะว่าประเทศไทยนั้นมีทั้งวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามและสวยงาม พร้อมกับนิสัยและน้ำใจของคนไทยที่แตกต่างไปจากคนในหลายๆประเทศที่ไม่แบ่งแยกศาสนา คนไทยเรามีความเคารพและให้เกียรติผู้คนทุกศาสนา ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธ ชาวคริสต์ และชาวอิสลามที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข มีภาพที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกอึ้งและชวนให้ซาบซึ้งใจอยู่เสมอครับ ที่มีอยู่เพียงประเทศเดียวที่ได้เห็นโต๊ะอิหม่ามของศาสนาอิสลามที่ได้เข้ามากุมมือแสดงไมตรีจิตกับเจ้าอาวาสของชาวพุทธ และก็มีภาพมากมายที่ชาวโลกที่ได้เห็นบาทหลวงของคริสตจักรได้มาแสดงไมตรีจิตที่ดีร่วมกับโต๊ะอิหม่ามและเจ้าอาวาสของชาวพุทธ ในแบบที่ไม่มีเส้นแบ่งกั้นแห่งความเชื่อและความขัดแย้งกันนั่นเองครับ ทุกๆศาสนาทั้งพุทธ คริสต์ อิสลาม ซิก และเชน ซึ่งก็เป็นความงดงามแห่งความเชื่อของศาสนาใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นได้บนดินแดนแห่งความสงบสุข อย่างเช่นประเทศไทยครับ และประชาชนชาวไทยเองก็คือความเป็นชนชาติที่ก้าวข้ามทุกศาสนา และก็มีแค่คำเดียวครับ ก็คือความเป็นหน่อเนื้อเชื้อชาติของแผ่นดินไทยที่เป็นหนึ่งเดียวที่ไม่มีความแตกต่างกัน และยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกก็คือ มีสิทธิและเสรีภาพที่ทัดเทียมกันนั่นเองครับ ที่ไม่มีประเทศมหาอำนาจไหนที่จะทำแบบนี้ได้บนโลกใบนี้ ความเป็นไปทั้งหมดนี้นะครับ ก็ล้วนเกิดขึ้นมาจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ และจิตใจของคนไทยทุกคนในแผ่นดินที่รักและหวงแหนแผ่นดินด้ามขวานทอง และมองว่าคนไทยทุกคนบนแผ่นดินแห่งนี้ ล้วนแต่เป็นญาติมิตรกันทุกคนครับ และนับจากกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาที่ทั่วโลกจะต้องเผชิญกับโรคระบาดและเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างรุนแรง แต่ในประเทศไทยเองกลับพบกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับ นั่นก็คือคนไทยกลายเป็นประเทศที่มีระเบียบวินัยมากที่สุดในโลก จะสังเกตได้นะครับ จากการที่เราประสบพบเจอกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่คนไทยทั่วประเทศพร้อมใจกันสวมหน้ากากอนามัยกันทั้งประเทศเลยทีเดียว อย่างที่เห็นกันนั่นแหละครับ ซึ่งก็มีฝรั่งบางประเทศเขาก็ทำไม่ได้ด้วย ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่สะอาดมากที่สุดในโลก เศรษฐกิจมวลรวมต่อพื้นที่ความเป็นจริง ประเทศไทยก็ดีที่สุดในโลก และเศรษฐกิจฟื้นตัวเร็วที่สุดในโลกในยุคหลังโควิด สิบเก้า และประเทศไทยก็สงบสุขมากที่สุดในโลกอีกด้วย และก็เป็นประเทศที่มีความโดดเด่นในทางที่ดีมากที่สุดในโลก และทั่วโลกก็รู้จักประเทศไทยมากกว่าประเทศมหาอำนาจมากที่สุดในช่องการค้นหาของ Google และ Twitter และด้วยเหตุนี้แหละครับที่ชี้ให้เห็นว่ากว่า สิบ ปีที่ผ่านมานี้ ประชาชนชาวไทยนั้นได้มีการพัฒนาเรื่องความคิดและมีความรับผิดชอบต่อสังคมสูงมากอีกด้วย แต่อย่างไรก็ดีนะครับ จากทุกสิ่งที่กล่าวมานั้น อาจจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มในประเทศไทย คืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่เลวร้ายที่สุดของประเทศ ที่ไม่เคยพัฒนาทั้งสมองและสติปัญญา มีแต่จะสร้างความขัดแย้งขึ้นในสังคม ทั้งการคอร์รัปชัน และนำพาประเทศเข้าสู่ความขัดแย้งอย่างรุนแรง แบบที่ไม่เป็นมืออาชีพ ที่เห็นประโยชน์ของตนเองมากกว่าประเทศชาติใช่ไหมล่ะครับ และในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าไทยเรากำจัดเรื่องนี้ไปได้ นั่นแหละครับ แผ่นดินไทยจะสูงขึ้นมากกว่าเดิม และจะเดินหน้าพัฒนาประเทศและประชาชนได้มากกว่าเดิมหลายพันเท่าเลยทีเดียวครับ ซึ่งมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนก็น่าจะมีแนวโน้มที่สูงนะครับ ที่จะมาทำข้อเจรจากันในประเทศไทย ทั้งในเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจ และปัญหาข้อพิพาทเรื่องไต้หวัน และความขัดแย้งกันในภูมิภาคเส้นทางเดินทะเล ในเขตเดินเรือมหาสมุทรแปซิฟิก และในความคิดส่วนตัวของผมนั้นนะครับ ถ้าเรื่องที่อาจารย์เดชากล่าวมานี้ มันเป็นความจริงได้ในอนาคตอันใกล้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่จะช่วยยกระดับของประเทศไทยให้สูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าในเวทีโลกนั่นเองครับ แต่ในขณะที่อินเดียเองนั้นที่จะกลายเป็นฮับของเส้นทางสายไหมเส้นทางใหม่ ที่อาจจะก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของเศรษฐกิจโลกในอนาคต โดยที่จีนจะกลายเป็นประเทศสุดท้ายของปลายทางระบบการขนส่งของโลกในอนาคต ที่สีจิ้นผิงเองก็คงจะมองเกมออกแล้วนะครับว่า เพราะการลงทุนอย่างมหาศาลในเส้นทางสายไหมที่เริ่มต้นจากสปป.ลาว ก็คือความล้มเหลวที่สุดของจีน และการคาดหวังที่จะเชื่อมลงไปยังเส้นทางของประเทศกัมพูชา เพื่อสร้างฮับในกลุ่มเอเชียอาคเนย์มันก็คือความที่ไม่คุ้มทุนสักอย่างของจีนนะครับ เพราะแท้ที่จริงแล้ว ประเทศไทยคือประเทศเดียวนะครับ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เชื่อมการค้าไปทั่วทุกทวีปได้จริง และก็ง่ายด้วย และจะกลายเป็นฮับที่สมบูรณ์แบบที่สุดของทวีปเอเชีย และก็ไม่ใช่เส้นทางสายไหมสายแรก ที่รัฐบาลจีนเคยขีดเส้นไว้ในตอนแรกที่จีนเลือกเอาสปป.ลาวกับเขมรเป็นตัวตั้งต้นของเส้นทางการค้าโลก เพราะในแผนที่นะครับ พื้นที่ของโลกเมื่อเราดูให้ละเอียดก็จะพบว่ามีอยู่แค่สองประเทศเท่านั้นที่เป็นของเหลือจากเส้นทางสายไหม นั่นก็คือสปป.ลาวกับเขมรที่ไม่มีอะไรน่าไปลงทุนสักอย่าง เหมือนที่จีนขาดทุนอย่างมหาศาลในเส้นทางการค้าที่แอฟริกา ก็เพราะดันกลายเป็นการไปสร้างเส้นทางให้กับพวกเผ่ามนุษย์กินคน เพื่อขนอาวุธไปเข่นฆ่ากันเอง แทนที่จะเป็นการสร้างเส้นทางเพื่อการค้าจริงๆ การจับมือร่วมวงเสวนาพูดคุยกันของผู้นำมหาอำนาจอย่างจีนกับสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยก็จะเกิดประโยชน์มากที่สุด และเชื่อว่าโลกนี้จะเริ่มสงบสุข และการค้าจริงๆฮับก็จะต้องเกิดที่ประเทศไทย จีนและสหรัฐอเมริกาถึงจะได้ประโยชน์จริงๆทางการค้า และก็ลดความขัดแย้งลงอย่างจริงจัง ซึ่งประเทศไทยก็พร้อมร่วมทำการค้าการลงทุนทั้งกับจีนและสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว เพราะภาพมันก็ถูกขีดไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่า ในอนาคตจีนกับสหรัฐอเมริกาก็จะช่วยกันปกป้องประเทศไทยอย่างเต็มที่ ถ้าหากไม่อยากให้อินเดียกับซาอุดิอาระเบียกลายมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจแทน ถ้าหากเส้นทางสายไหมเปลี่ยนเส้นจากไทยไปทางเมียนมา อินเดีย และสร้างแลนด์บริดจ์เสร็จสิ้นลง นี่ก็คือเส้นทางการค้าโลกที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบที่สุด ทั้งทางบก ทางทะเลและทางอากาศ ที่สีจิ้นผิงกับโจไบเดนจะต้องมองออกอยู่แล้วนะครับ และไม่อยากจะเสียโอกาสนี้ไปอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ดี ญี่ปุ่นก็คือมหามิตรที่ดีที่สุดของไทย ที่จะเป็นผู้วางระบบการคมนาคมขนส่งทุกเส้นทางทางการค้าโลก และบริษัทญี่ปุ่นก็ควรเป็นบริษัทแรกนะครับ ที่รัฐบาลไทยควรจะสนับสนุน และก็ต้องแยกสร้างเส้นทาง และก็แยกการค้าออกจากกัน ซึ่งไม่ควรที่จะให้เกิดการผูกขาดจากประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเด็ดขาดนั่นเองแหละครับ ขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานฤนาถนะครับ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ เมื่อได้ฟังบทความนี้ไปแล้ว มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง ในส่วนตัวของผมนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงๆ ประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ก็จะมีบทบาทที่ยกระดับสูงขึ้นไปในเวทีโลก และด้วยเหตุนี้ก็จะทำให้ไทยเรานั้นพัฒนาได้แบบก้าวกระโดดนั่นเองครับ และท่านผู้ชมท่านใดมีความเห็นเป็นประการใดนั้น สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ในช่องความคิดเห็นได้เลยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ